มันมันมาขึ้นเอง แถวร้างนี่
ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดครับเอา เออ ตรงนี้ clearing เนี่ย clearing ชุดใหญ่เลย <laughs> โอ้ กดลงไปครับ kobelco เอส เค ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด อืด เฮ้ย เดี๋ยวจะลงชุดใหญ่น้องอ่างไม่ใช่น้อยครับดูนะ นี่ clearing ทำทางก่อน ตัวท็อปนะครับตัวท็อปของ kobelco สำหรับร้อยสี่ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ด ดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์เอ้าโอ้ไม้อย่างดีนะ
แต่ว่ามันหายไปไหน
ไม้พยุงเปล่า
ไม่
โอ้ไม้อย่างดีนะ ไม้ไม้ไม้ ไม้เก่าไม้เก เอา โอ้ เดี๋ยว มีพญาเสือโคร่งอยู่ด้วยครับนะข้างบน ซี เจ เจ เค ห้า วี เนปโก สามล้านนิดๆพี่น้องจัดไป เร็วแรงทะลุมิติอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ